สวัสดีครับคุณครู สวัสดีเด็กๆทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เช่นเคยครูวิทย์ Brain Balancing นะครับ วันนี้นะครับแน่นอนว่าจะพาทุกท่านนะครับร่วมกันทำแบบฝึกหัดเล่ม สี่ วันนี้เราอยู่กันในหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ หน้าที่ สามสิบเอ็ด นะครับ จะเข้าสู่เรื่องของสูตรฐานผสมแล้วนะนะครับ แน่นอนว่าในหน้าหนังสือของเล่มสี่นะครับเหมือนกันตั้งแต่ต้นเลยก็คือรูปแบบการทำนะครับจะแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆในแต่ละหน้านะครับคือการฝึกสมาธิ ครูผู้สอนบอกโจทย์นักเรียนใช้จินตนาการแล้วก็ลูกคิด แล้วก็ถัดมาเป็นการบวกลบเลขสองหลักที่มีสูตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือการปูพื้นฐานวางพื้นฐานเป็นการฝึกเด็กๆ ในเรื่องของการทำสูตรคูณนะฮะให้แม่นสูตรคูณเพื่อพร้อมสำหรับทำการคูณในหนังสือเล่มถัดไปคือเล่มห้านะครับโอเค วันนี้นะครับจะเน้นหลักจริงๆนะครับก็คือ ตรงนี้การบวกลบเลขสองหลักนะครับที่มีสูตรนะครับเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเนื้อหา เป็นเรื่องของการใช้ฐานผสมนะครับ แน่นอนว่าฐานผสมหลายคนรู้แล้วว่าฐานผสมมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ มีเท่าไหร่ มี เก้า มี แปด มี เจ็ด แล้วก็มี หก นะครับ มองเห็นด้านบนนะครับ มี สี่ ตัวหลักๆ เดี๋ยววิธีการบวกลบจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ หน้านี้หน้าที่ สามสิบเอ็ด นะครับ จะสอนเรื่องของการบวกเก้านะครับ ที่เป็นฐานผสมต้องทำยังไง อ่ะ มาดูกัน ข้อที่หนึ่งครับ สิบเจ็ด บวก สิบเก้า บวก สาม นะครับ อ่ะ มาพร้อมกันก่อนอื่นเลย ที่ต้องทำก่อนจับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรง เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม โจทย์ข้อที่หนึ่งนะฮะ โจทย์ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า สิบเจ็ด บวก สิบสาม ลบ สาม อ่ะ มา สิบเจ็ด กัน สิบเจ็ด บวก สิบเก้า นะครับ โทษทีเมื่อกี้บอก สิบสาม สิบเจ็ด บวก สิบเก้า นะ อ่ะ บวก สิบ ได้ไหม ได้ ต่อไปจะบวก เก้า มี เก้า ให้บวกไหมครับ แน่นอนว่าต้องดูไปที่ฐานสิบก่อน เก้า มันจะอยู่ในฐานสิบด้วย เก้า คู่กับเท่าไหร่ฐานสิบ หนึ่ง มี หนึ่ง ก็ต้องใช้ หนึ่ง ในฐานสิบก่อน อ่ะ ลบหนึ่งบวกสิบ แบบนี้ ต่อไปจะว่าจะลบสาม ในหลักหน่วย มี สาม ให้ลบไหมนะครับ ฐานห้า จำได้ไหม สาม คู่กับเท่าไหร่ สาม คู่กับสอง อ่ะ บวกสอง ลบห้า เซตคำตอบเป็น สามสิบสาม นะครับ ตรงนี้ยังไม่มีฐานผสมนะ แต่ยังมีทั้งฐานสิบและฐานห้าอยู่ด้วยกัน ต่อครับ สิบเจ็ด บวก สิบเก้า เอาบวกสิบได้ บวกเก้าไม่ได้ทำไง เหมือนเมื่อกี้ ลบหนึ่ง บวกสิบ ต่อไป ลบสามไม่ได้ทำไง สามคู่สอง บวกสอง ลบห้า เซตสามสิบสาม ต่อครับ สิบเจ็ด บวก สิบเก้า บวกสิบ บวกเก้าไม่ได้ ลบหนึ่ง บวกสิบ แล้วก็ลบสามไม่ได้ บวกสอง ลบห้า เซตสามสาม นะครับ ต่อไปข้อที่สองครับ มา รอบนี้มีฐานผสมแล้วนะ ดูให้ดีนะครับ สิบห้า โจทย์บอกว่าบวก สิบเก้า อ่ะ บวกสิบให้ได้ก่อน บวกสิบได้แล้ว จะบวกอีกเก้าคือตัวนี้มีเก้าให้บวกไหม เห็นไหมว่ามันมี ถ้าฐานสิบเก้าคู่กับเท่าไหร่ครับ ก็เก้าคู่กับหนึ่ง คือเราต้องลบหนึ่งบวกสิบ แต่ปัญหาของมันคือไม่มีหนึ่งให้เราลบ ดังนั้นข้อนี้ใช้สูตรฐานสิบได้ไหม แน่นอนไม่ได้ ก็ต้องใช้สูตรฐานผสมจะบวกเก้าทำไงครับ บวกสี่ลบห้าบวกสิบ อ่ะ บวกสี่ลบห้าบวกสิบ แบบนี้ ต่อไปลบสองที่หลักหน่วย มีไหม มีอ่ะ ลบเลย คำตอบเป็น สามสิบสอง ต่อครับ สิบห้า บวก สิบเก้า เอาบวก สิบ บวก เก้า ไม่ได้เมื่อกี้ทำไง บวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ แล้วก็ลบ สอง เซต สามสิบสอง ต่อเลย อีกครั้งหนึ่ง สิบห้า บวก สิบเก้า บวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ ลบ สอง เซต สามสิบสอง ต่อครับ ข้อที่สามนะ สามสิบห้า ลบ เอาโทษที บวก สิบเก้า นะครับ แล้วก็บวก ห้า มา สามสิบห้า ก่อน บวก สิบเก้า บวก สิบ ให้ได้ก่อน เอาบวก สิบ ได้ บวก เก้า ได้ไหม มี เก้า ไหม ไม่มี ใช้สูตรฐานสิบได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีหนึ่งนะ ข้อนี้ก็เลยต้องใช้สูตรฐานผสมจะบวก เก้า ก็ต้องบวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ อ้าว บวก สิบ ไม่ได้ ก็ต้องสูตร อีกสูตรหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราต้องการจะบวก หนึ่ง ตรงนี้ ต้องทำยังไง บวก ห้า ลบ สี่ คำตอบเป็น ห้าสิบสี่ ครับ มา อีกทีหนึ่ง สามสิบห้า บวก สิบเก้า บวก สิบ บวก เก้า ไม่ได้ บวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ ไม่ได้ บวก ห้า ลบ สี่ แล้วก็บวกอีก ห้า เซต ห้าสิบเก้า ต่อครับ สามสิบห้า บวก สิบเก้า บวก สิบ บวก เก้า ไม่ได้ บวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ ไม่ได้ทำไง แบบนี้ แล้วก็บวกอีก ห้า เซต ห้าสิบเก้า ต่อไปข้อที่สี่ครับ ยี่สิบห้า สิบเก้า สี่ อ่ะ มา ยี่สิบห้า บวก สิบเก้า ก่อน บวก สิบ บวก เก้า ไม่ได้ทำไง เมื่อกี้ บวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ แล้วก็บวกอีก สี่ ได้ไหมครับ ฐานห้า สี่ คู่กับ หนึ่ง อ่ะ บวก ห้า ลบ หนึ่ง เซตคำตอบเป็น สี่สิบแปด ต่อเลย ยี่สิบห้า บวก สิบเก้า บวก สิบ บวก เก้า ไม่ได้ บวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ ครับ แล้วก็บวกอีก สี่ ไม่ได้ บวก ห้า ลบ หนึ่ง สี่สิบแปด อ่ะ อีกทีหนึ่ง ยี่สิบห้า บวก สิบ บวก เก้า แบบนี้ บวก สี่ อีกทีหนึ่ง เซต สี่สิบแปด ต่อมาข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้า โจทย์คือ สิบห้า ยี่สิบเก้า บวก ห้า อ่ะ มา สิบห้า ยี่สิบเก้า นะ อ่ะ บวก ยี่สิบ บวก เก้า ไม่ได้ ทำไง เมื่อกี้ บวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ บวก ห้า ได้ไหมครับ ได้เลย คำตอบเป็น สี่สิบเก้า ต่อครับ สิบห้า บวก ยี่สิบเก้า ครับ บวก ยี่สิบ บวก เก้า ไม่ได้ทำไงครับ บวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ แล้วก็บวกอีก ห้า เซต สี่เก้า อ่ะ มาอีกทีหนึ่ง สิบห้า บวก ยี่สิบ บวก เก้า แบบนี้ แล้วก็บวกอีก ห้า เซต สี่เก้า ต่อมาครับ ข้อที่หกนะ อ่ะ มาดูข้อที่หก ข้อที่หกเกิดคือเท่าไหร่ สิบห้า ยี่สิบเก้า สี่ อ่ะ มา สิบห้า ยี่สิบเก้า เอาบวก ยี่สิบ บวก เก้า ไม่ได้ทำไง บวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ บวกอีก สี่ มี สี่ ไหม ไม่มี อ่ะ บวก ห้า ลบ เซต สี่สิบแปด ต่อครับ สิบห้า บวก ยี่สิบเก้า บวก ยี่สิบ บวก เก้า ไม่ได้ บวก สี่ ลบ ห้า บวก สิบ บวก สี่ ได้ไหม ไม่ได้ บวก ห้า ลบ หนึ่ง เซต สี่สิบแปด อ่ะมาอีกรอบหนึ่งสิบห้าบวกยี่สิบบวกเก้าบวกสี่ลบห้าบวกสิบครับแล้วก็บวกสี่ก็บวกห้าลบหนึ่งไปเซต สี่สิบแปด ต่อไปข้อที่เจ็ดโจทย์คือเท่าไหร่ห้าสิบห้ายี่สิบเก้า สามนะอ่ะมาห้าสิบห้า บวกยี่สิบเก้าบวกยี่สิบได้บวกเก้าได้ไหมครับไม่ได้ทำไงบวกสี่ลบห้าบวกสิบ โจทย์บอกว่าบวกอีกสามนะครับมีสูตรฐานห้าอยู่ด้วยสามคู่สองอ่ะบวกห้าลบสองซึ่งคำตอบเป็นแปดสิบเจ็ด อีกทีหนึ่งห้าสิบห้า ยี่สิบเก้านะอ่ะยี่สิบบวกเก้าไม่ได้บวกสี่ลบห้าบวกสิบครับแล้วก็บวกอีกสามบวกห้าลบสองเซตแปดสิบเจ็ด อีกทีหนึ่งครับห้าสิบห้า ยี่สิบเก้าแบบนี้แล้วก็บวกอีกสามบวกห้าลบสองเซตแปดสิบเจ็ด ต่อไปครับข้อที่เท่าไหร่ข้อที่แปดแล้วนะนะครับข้อที่แปดจุดคือเท่าไหร่ครับหกสิบห้า สิบเก้า สองอ่ะมาหกสิบห้า บวกสิบเก้าบวกสิบได้บวกเก้าไม่ได้ทำไง บวกสี่ลบห้าบวกสิบบวกสองไม่ได้สองคู่สามบวกห้าลบสามเซตแปดสิบหก หกสิบห้าบวกสิบบวกเก้าไม่ได้นะบวกสี่ลบห้าบวกสิบแล้วก็บวกอีกสองบวกห้าลบสามเซตแปดสิบหก อ่ะอีกครั้งหนึ่งหกสิบห้าบวกสิบบวกเก้าก็บวกสี่ลบห้าบวกสิบบวกสองตรงนี้ไม่ได้ก็บวกห้าลบสามเซตแปดสิบหก ต่อไปข้อที่เก้านะครับโจทย์คือเท่าไหร่สิบหกเอาโทษทีสิบห้า ยี่สิบเก้า หนึ่งอ่ะสิบห้า บวกยี่สิบเก้าเอาบวกยี่สิบบวกเก้าได้ไหมไม่ได้ทำไงบวกสี่ลบห้าบวกสิบบวกหนึ่งที่หลักหน่วยอีกไม่ได้ครับบวกห้าลบสี่เซตสี่สิบห้าครับ อ่ะต่อไปสิบห้า ยี่สิบเก้าบวกยี่สิบบวกเก้าไม่ได้บวกสี่ลบห้าบวกสิบบวกอีกหนึ่งไม่ได้บวกห้าลบสี่เซตสี่สิบห้า ต่อไปอีกครั้งหนึ่งสิบห้าบวกยี่สิบบวกเก้าไม่ได้บวกสี่ลบห้าบวกสิบแล้วก็บวกอีกหนึ่งเซต สี่ห้า ข้อที่สิบ ยี่สิบห้า หกสิบเก้า สามนะอ่ะมายี่สิบห้า บวกหกสิบเก้าบวกหกสิบได้ไหมได้บวกเก้าได้ไหมไม่ได้ทำไงบวกสี่ลบห้าบวกสิบ จะบวกอีกสามต่อที่หลักหน่วยสามคู่กับสองบวกห้าลบสองเซตเก้าสิบเจ็ด ต่อไปรอบที่สองครับยี่สิบห้าบวกหกสิบเก้า เก้าไม่ได้บวกสี่ลบห้าบวกสิบบวกสามไม่ได้บวกห้าลบสองเซต เก้าสิบเจ็ด รอบสุดท้ายครับมายี่สิบห้า บวกหกสิบเก้าบวกสามเซตเก้าสิบเจ็ดโอเคเรียบร้อยนะครับในหนังสือหน้าที่สามสิบเอ็ดนะครับ ถัดไปก็ให้เด็กๆได้ทำนะครับเรื่องของสูตรคูณต่อนะครับแล้วค่อยขยับไปหน้าถัดไปนะครับโอเคคุณครูครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ